ครับสวัสดีครับนี่เจอช่างมาเขาในนำเสนอทางจุดเช็คซ่อมแอร์บ้านนะครับ DAIKIN R สามสิบสอง นะครับ มีปัญหา U สี่ เนาะเปิดนานไหม U สี่
อ๋อเมื่ออาทิตย์นี้เหรอครับ
ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วครับผม DAIKIN เป็นรุ่นนี้นะครับ กินคอย เอ ที เอ็ม หนึ่งสาม เอ็ม วี สอง เอส นะครับ อ่ะวานเจ้าของเปิดนะครับ
เปิดแล้วค่ะเปิด
ครับ เปิดแอร์
เปิดเปิดให้เลย
เปิดเบรกเกอร์ เปิดแอร์ เปิดแล้วครับ
อืมร้อนอยู่
เปิดแล้ว มอเตอร์ไม่หมุนนะ อ่ะ ปิดไปแล้ว
ใช่ มันดับเลย
ครับ มันมอเตอร์ไม่หมุนนะ มอเตอร์ไม่หมุนมันก็จะตัด ลองเอามือหมุนก็ลื่นนะ ลองมือหมุนช่วยหน่อยหมุนได้หรือเปล่า ไม่หมุนนะ มอเตอร์ไม่หมุน ก็น่าจะเป็น
อ้าวก็รู้แล้วว่ามันไม่เหมือน
เออ
ก็บอกว่า
ครับ ตั้งมิเตอร์คูณสิบวัตต์โอห์มดูนะครับ ตอนนี้แกะฝาออกมาแล้วนะครับ เช็คโอห์มมอเตอร์หน่อย ขาวดำนะครับ ขาวดำไม่ขึ้นนะ แดงขาว แดงขาวขึ้นนะครับ แดงขาวขึ้นประมาณ สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบ ประมาณแปดสิบโอห์มนะ เอาข้าวแล้วกันว่าขึ้นแล้วกัน เดี๋ยวต้องวัดไฟดูนะครับ จำไม่ได้ว่าคู่ไหนเป็น run ไหนเป็นสตาร์ทนะ ขาวดำ
อะไรนะพี่
อ่ะเปิดเลยครับ
ปิดแล้วค่ะ
เปิดเลยใช่ไหมครับ
เปิดแล้วค่ะ
อ่ะลองปิดครับ
ปิด
ตัวนี้ ไฟขึ้นสองร้อยยี่ เปิดอีกทีครับ
โอเค
แดง ขาว ปิดครับ เอ่อขาวเทา ขึ้นสองร้อยยี่สิบนะครับ ปิดครับปิดเบรกเกอร์ครับ
ปิดเบรกเกอร์นี่ปิดเบรกเกอร์ปิดเบรกเกอร์
เบรกเกอร์นะครับโอเคถึงจะดับเนาะ ตัวนี้เดี๋ยวนะสี นี่เป็น capa แล้วนะเป็นสตาร์ทนะ สีชมพูอันนี้เป็นโอมอเตอร์ โอเคครับตอนนี้ก็รื้อ เมนบอร์ดออกแล้วนะครับสายนี่ออก มาดูตัวเบอร์มอเตอร์นะครับ ดูวงจรเนี่ย สีขาว ขาวเป็น run นะ ไม่แดงเป็น run ขาวเป็นสตาร์ทนะครับ สีดำเป็น common ดำเป็น common ดำ ดำกับแดงต้องมีโอห์ม นี่แดงขาดไปนะครับ สตาร์ท สตาร์ทกับ common ขึ้นนะครับ run ไม่ขึ้น โอเคมอเตอร์เสียแน่นอนนะครับ รุ่นนี้ชอบเสียอยู่แล้วนะครับเวลาล้างต้องระวัง ส่วนมากจะหมดอายุเอง สิบแปดวัตต์นะครับ โอเคก็สรุปอาการนี้ก็คือมอเตอร์มอเตอร์เสียนะครับไม่มีอะไรมาก
มอเตอร์เสีย
อ่ะนี่สายช่างก็ mark ไว้หนึ่งสองสามนะตามเบอร์นี้เลย เอาไขควงขีดไว้นะจะได้ใส่ได้ถูก ใส่ก็ใส่ตามเบอร์ มอเตอร์ก็สั่งตามนี้เลย โอเคครับยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะยังไงช่วยกดตามกด subscribe ใช่แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ในการทำคลิปวิดีโอใหม่ต่อไปครับสวัสดีครับ
เออมันเสียประมาณไหนครับ มอเตอร์รุ่นไหน
สู้ๆครับ